ลิศค่ะ ขอย้ำรางวัลที่เราจะประกาศต่อไปนี้ เป็นรางวัลชนะเลิศในการประกวด Ayutthaya Talent ประเภททีมของเราประจำปีนี้นะคะ
รายชื่อที่จะประกาศนะครับ ถือเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ประเภททีม Ayutthaya Talent 2023 ครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 15,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตรค่ะ และขอแสดงความยินดีกับรางวัลชนะเลิศของเราในค่ำคืนนี้ ซึ่งได้แก่หมายเลข
ส่งเสียงเชียร์ครับ ส่งเสียงเชียร์ครับ
หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข8ค่ะ ทีมโรงเรียนบ้านรวมใจเป็นหนึ่งนาคสองค่ะ
วิถีอยุธยาครับมากันทั้งทีมเล
ยกทีมมาเล
ย ยกทีมมาเลย
ย
โอ้โห นี่ครับเป็นความตั้งใจของเยาวชนของเรานะครับ น้องคนลุกเลยนะเราเห็นการแสดงข่องน้องๆนะครับถือว่าวันนี้ดีใจด้วยนะครับ
ใช ค่ะ
ดีใจด้วย